สวัสดีครับผมป้าดวงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นหยังคือซ่องใจได้ร้อยมึงเงินคือหอบพลุ่งพลังเฝ้าแลนอุปุอปะมาแลนอยู่
ฝนห้ำฝนห้ำ
ฮะ
ฝนสิตกห้ำ
ฝนสิตกห้ำจังไหนคือว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าซั่นอีหยังมา
โอ้ <laughs> มันก็มีแนวมาอยู่นี่ละ
มารุ่นหมู่หอบของอยู่อะยะแลนมา มาแล้วมาแล้วว่าซั่นแม่นหยังมามันคนมาคืออีหยังซั่น
ไว้
คักคักคักเพราะว่า
อันคักๆดีๆดีๆเด็ดๆเหมือนตัวเนาะ
อย่าพลาดแต่ผมหัวซักเลยดิ
ไว้ได้ปลดย้อนไฟสันงวดบ้างหันนะ20มาด่วน
20น่ะติ
ๆอ่า
โอ้เพิ่นแน่นอนดีๆเนาะ
อ่า
ผมก็พอได้แกงอยู่ดอก
อืม
นะครับสำหรับ20ที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
แต่ว่าบาทนี้ป้าดวงเฮง605เฮาคือบ่มางวดบางนึงเนาะ ปาดมาโชว์ป้ายบักใหญ่แหม
605น่ะตีเนาะ
ครับผม
จังว่า
ว่ามันเป็นตามาคักเทรีเลข605งวดที่ผ่านมาเว้าอีหลี
มันนั่น มันผีหลอกหลายๆป่านนั้นล้นวัดเนาะมันไม่เป็น66สมหัน60ถ้าว่า60น่ะ
บ่ตัวเลขที่เพิ่นโชว์ให้นะ
อันละ
เนาะ
มันบังบอกจังใด อ่า ก็บ่แน่คือกันหามันออกงวดรุ่นมากก็เป็นได้ไปได้
ครับ
อืม
แต่ว่าพูดถึงนะตัวเลขที่เพิ่นมาโชว์ให้605ครับ
อืม
6ก็มาเด้
6ก็มา
แต่ว่าไปออก6กลาง
อืม
0ก็มา
อืม0ก็เป็น
มันแยกกันไป
จัก
หาไปอยู่ทั้งหน้าคุณ3ตัวหน้าคุณบานนี่
ตามตัวหน้าพุ่นแล้ว 355พร้อม
ครับ พูดถึงตัวเลข355ต้นขนุน
ทั้งต้นขนุนทั้งฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะ ที่ว่าอันหาสามตัวโอ้ย
ครับ
หาสามตัวน่ะที่เฮา ฝันก่อนสิเอาขนุนน่ะ
ครับ
กับสามอันหอยสามหาอันนี้สามหน่วยน่ะตั้งปกติเป็นหา
โอ้ยอันนั้นมันยังบ่ปานใดดิแต่ว่าที่ปรากฏอยู่บนต้นขนุนน่ะ
เพี้ยนคักเนาะ
เห็นคักๆเลย355
อันเฮาก็เห็นอยู่อันเลขอันสะเป็นหกโตแต่ว่าสามโตทางหน้ามันจะเป็นพุ่มน้อยๆเป็นโตน้อยๆ
ครับ
มันก็มีอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นเห็นอยู่ทางไกลพุ่น
ครับ
เพิ่นไปจับท้ายรัฐบาลไว้โอ้ยฝน
โอ้ฝน ขึ้นมาผิดย่ามใช่เนาะบาดนี้เนาะยับเข้ามาอีกจักหน่อยบ่ฮู้จังได
เอาสันอืม
สิได้
อืม
ซุ่มกล่องใหม่เนาะ
ได้ยินอยู่ดอก
แต่ว่าบัดนี้ครับ ป้า ผมว่าเฮาพลาด มือที่เฮาไปทำพิธีต้นขนุนน่ะ
อืม
เฮาพลาดอยู่อย่างนึง
ภาพหยัง
เฮาไปขอเลขเพิ่นขอ3ตัวเด็ดเด็ดเราเพิ่นก็ให้มาอยู่แต่เฮาบ่บอกว่า3ตัวท้ายรางวัลที่1เฮาบ่ได้บอกเพิ่น
โอ้แม่นอีหลีน่ะเนาะแต่ว่าใส่สามตัวเด้อติ
ให้ได้3ตัวขอ3 ตัว
ได้มาสามตัวสามตัวข้างหน้าเนาะสามตัวข้างหลังสี่อัน6 4 6 4 2น่ะเพิ่นเห็น642อยู่
ครับ
642 624นี่ล่ะ
จังว่าผมก็มานั่งคิดเบิ่งพลาดอย่างใหญ่หลวงอีหลี
เฮาบ่ได้บอกว่าเน้นเด้อติ
3ตัวท้ายรางวัลที่1ต้องเป็นงวดวันที่1ตุลาคมพร้อมเขาต้องบอกเพื่อนในชัดเจน
อ่า อ่า
ครับเพื่อนยังคอยเสียหายครับถือเด้
อืม
นะครับ
บัดนี้สิเอาอีกอยู่บ่นี่
จริงๆตั้งใจว่าจะไปมื้อนี้แต่ว่าสภาพดินฟ้าอากาศเพราะว่ามื้อนี้วันพระ
แม่น
ตอนแรกว่าจะไปทำพิธีมื้อนี้เด้
อ่า บัดนี้ฝนตกแห้งเนาะ
ฝนตกแห้งแล้วบาดนี้
อืม
คือสิบ่ได้เอาดอก
บ่ได้เอากับมื้อหน้าก็เฮ็ดเอา
ถ้าวันพระต่อไปมัน จะก่อนหวยออกบ่
เอามันก็สิบ่ก่อนอยู่บ่
ก่อนบ่ครับ
ก่อนอยู่นะ
เพราะว่าวันนี้วันที่
มื้อนี้
7
มื้อนี้8ค่ำ8 9 10 11 12 13 14หมายถึงสิบ่แม่นมื้อใกล้หัวออกบ่
ก่อนหวยออกประมาณวันสองวัน
อืม
น่าจะประมาณนั้นวันพระเนาะก็คิดว่าน่าจะได้ไปทำพิธี ช่วงโค้งสุดท้าย
อืม
นะครับจังใดก็รอเด็ดๆแต่ว่ามื้อนี้จักเว้าอีหยังกันไป
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่อืม
<laughs> บ่แม่น ที่จริงคลิปนี้น่ะ อันนั้นล่ะที่ป้าดวงเฮงแลน
อุยุอุยุมากบ่
หูสั้นตาสั้นมาล่ะตาจีตาสั้นมาเนาะ
เอาฝัน ฝันแบบสามฝันแล้วนี่บ่ทันได้ทายอยู่นี่
ตาตองว่ามันนี่สามฝันแล้ว
แม่นบ่ทันได้ทายบ่ทันได้ทายอันร่วมกลุ่มกันนี่
อ๋อ
มีแต่ป้าลงผู้เดียวผู้เดียว
ครับ
บ่มีผู้สัมภาษณ์
เอาผมท่านใดไปสัมภาษณ์จะเทื่อไป
บ่ บ่ทันได้สัมภาษณ์จักเที่ย
อ๋อ สามฝันแล้ว
สามฝันแล้วดิ
มื้อนี้สิเล่าทั้งสามฝันบ่ครับ
ฝันแรกมันสิบ่เป็นอันนี้ดอกมันสิบ่แม่นเป็นหวยดอกมื้อแต่มื้อพุ่นน่ะ
ครับ
ฝันว่าตำรวจจับน่ะ ฝันว่าตำรวจจับ
นี่สำคัญนี่ตำรวจจับก็ได้
จับอยู่อันอยู่ในวัดนั่นล่ะที่ว่า605นั่นล่ะ
ครับ
อยู่ในวัดนั่นล่ะขอจับเป็นเพราะเป็นพิธีนะสิหาคนร้ายว่าซั่น
ห่วย <laughs> คือวางสันเนาะ
เออ
ขอจับพอเป็นวิธี
ขอ ตำรวจว่ามาขอจับแนวห้วย ขอจับเพราะเป็นพิธีอันสร้างคอนเทนต์น่ะนะ
ครับ
เทิงพระ จับเทิงพระเทิงเฮาน่ะ
อืม อืม
บัดนี้อัน ก็ตกใจอีหลีนี่ฮะนี่
ครับ
ก็พากันตกใจอีหลีเทิงพระเทิงอันเฮาน่ะ
ครับ
บัดนี้ ก็จับอีหลีนี่จับใส่กุญแจมือพุ่นน่ะ
เอากุญแจมือใส่พร้อม
ใส่บัดนี้อันก็บัดนี้พอดีได้ใจก็ได้คนร้ายแล้วก็ได้มาปล่อยเฮา
อ๋อจับเอาเคล็ด
จับเอาเคล็ด
โอ้ย เนาะขอให้เป็นแค่เพียงความฝันเด้อถ้าเรื่องแบบนี้เด้อครับ
แมน
<laughs> อย่าให้เป็นเรื่องจริงเถอะ
วันนี้ก็ได้ปล่อย ว่าซั่น
ครับ
นี่คือบ่ปิดตัวเลขของเฮามา
บ่เป็นตัวเลขหรอกครับแต่ว่าถ้าสี่ตีกับ48ป้าดวงเฮงเป็น4พระเป็น8
จับทั้งพาทั้งเฮานะ
ครับแต่ว่าเขาบ่ตีหรอกเราซื่อๆบัดนี้ฝันต่อไปเลยครับบัดนี้
ฝันต่อไปเอาฝันเที่ยสองกับมานอนอยู่นี่แหละที่ว่าไก่น้อยมาหยอกนะเมื่อนะเฮากันแซวๆนะ
เอาที่นอนเว้นอยู่เนี่ย
แม่นที่หนูเจ้าแซวๆอยู่นี่ข่อยนอนฝันอยู่นี่
ไก่น้อยมาหยอก
ไก่น้อยมาสี่ตัว
ไก่น้อยมา4ตัว
มาหยอกเฮามาจิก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 หยอกนะเฮาก็ว่าไปออกไปออกไปมันก็ออกไปเฮาเศร้าไรมันก็กลับมาหยอกอีกจิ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 กสินะ
ไก่น้อย4ตัว
แม่น
แม่ กับบ่แม่นไก่ใจบุญนะมาเพิ่นเลี้ยงไก่อยู่เด้
จักแล้ว เฮาคิดว่าเพิ่นนี้นี่
ฮะ
เฮาคิดว่าเพิ่นนี้นี่
ใส่
สี่ตัวนี่
อ้าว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  อยู่ทั้งหานโอ้ยยกขึ้นให้เบิ่งบ่ได้อยู่ทั้งหานพระมีไก่น้อย4มีไก่4ตัว
ไก่ไข่ไก่ไข่เมื่อนั้นเขาก็บอกว่าให้ย่าถือหวยเด้อเสียน สีหาขึ้นเฮียนใหม่สีหาหิงพระให้
โอ้
สีหาหิงพระงามๆให้
บ อกกับไอ้ไข่เนี่ย
แมน
ที่บุญพระด้วยเพิ่นเอามาไว้เนี่ยนะ
แมน
แล้วก็เพิ่นมีไก่4ตัว
ไก่สี่ตัว
อยู่ทั้งหิ่งเนาะเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับสิแนบให้เบิ่ง โอ้ป้าดวงเฮงก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไก่4ตัวนี้มาหยอก
แมนกระเจ้าคอมเมนต์มากะว่า49
49
กระเจ้าคอมเมนต์มาว่ามันกับไก่มันก็สี่ตัวไก่มันก็เป็นเก้านะ
ไก่เป็น9ไก่4ตัวก็เป็น49
แมน เป็นวางสั่น เอาหยอกเข้าไรออกหลายเที่ยไรออกหลายเที่ยกับเขามาคือเก่านะ
ครับ
แต่ว่าเขาว่ามีไก่น้อยมาหนีบ่บังหันเขาเมียขึ้นมานะ
อ๋อผมจำได้อยู่
นี่ล่ะ นี่ล่ะคือฝันสอง
ฝันสองฝันกลางเว้นกินข้าวอิ่มแล้วกันหลับ นอนหลับโอ้ย
<laughs> อันโล่งว่างหลายนะ
เนาะ แต่แกเป็นฝันได้สมองซะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเงียบคือกันเหรอเว้ยคนนี้อย่างฝันได้สมองวะนี่นะ
บัดนี้เมื่อคืนนี่ก็ได้ฝันอีก
ล่าสุดเมื่อคืน
ล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันเห็นคุณยาย
นี่ละบาทนี่บัตรสิเป็นที่เด็ด
ฝันเห็นคุณยายมาว่าให้อันไปเอาของอันบ้านแม่ป้าไปว่าซั่น เอาหยังเราเขาว่าที่เอาหยังเขาก็เสียวไห้ดอกว่าซั่น
ครับ
เขาเสียวไห้ดอกว่าซั่นเขาก็ได้ไปบ้านป้าบุตรนะ
ครับ
ไปแล้วก็เห็นลูกสาวเพิ่น ฝาแฝดมา มากินกันว่าซั่นเพิ่นมาแต่เมืองนอกนะ
ครับ
เพิ่นก็เลี้ยงกับโต๊ะกับเง้านะ
ครับ
เฮากับมากินซะก่อนมากินซะก่อนใส่ว่าเสียวหยังให้นะว่าซั่นกินซะก่อนค่อยเอาสิให้ได้แน่ๆล่ะว่าซั่น
ให้กินข้าวก่อน จังค่อยสิเอาให้ อืม
กินก่อนค่อยสิเอาให้ว่าซั่นว่า
ครับ
เอามากินมากินว่าซั่นก็ ยับโต๊ะยับหยังให้เฮานั่งหั่นนะ
ครับผม
แต่ปะนี้ก็กินไปปะนี้โอ้ยคือมาม่วนๆหลายๆคนสิลงไประยองบ่เฮาว่าสิ
ครับ
ลงไประยองไปเที่ยวระยองบ่ว่าซั่นว่า ไปไปว่าซั่นกินเอี่ยมเอี่ยมจังเว้ากันว่าซั่นค่อยว่าสิไปจังใดว่าซั่น
ครับ
เอ้าเฮ้อว่าเฮ้อสิเป็นบ้านเลขที่หลังนั้นบ่
อืม อ๋อ บ้านเลขที่ของป้า ของพี่น้องอะนะของญาตินะ
แม่น ของญาตินะ
เอาบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่121บอกเฮ้อหน่อย121
บ้านเลขที่121
แล้วว่าเพิ่นเป็นฝาแฝดที่อันคู่นั่นผู้หญิงที่เอิ้นเฮาอ่ะเพิ่นเป็นฝาแฝด
ครับ
อ่า
อืม
เพิ่นเป็นฝาแฝดกัน อันเนี้ยเฮาเฮ้อมันสิเป็น1 1 121บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่121บ้านฝันลักษณะนี้ผมจำได้ งวดหนึ่งที่ป้าฝันที่ว่ายามาบอกว่าให้ไปหาอีอ๋อม
ไปหานางออมไปนะ
เออ ไปหาอีนางอ๋อม
มันลักษณะคล้ายๆนั่น
งวดนั้นมันออกอหย่างนี้
มันออก46เนี่ย บ้านเลขที่นางออม
บ้านเลขที่นางอ๋อม 46
ไปเลขที่นางออม46เขาลืม
เอ้าก็ฝันคล้ายๆกันเลยนี่ครับเนี่ย
มันฝันคล้ายๆกันให้อันเมื่อนั้นเพิ่นบอกว่าให้ไปหานางออมไป บัดนี้เพิ่นบอกว่าให้ไปเอา เฮียนแม่ป้าไปเอาอยู่บ้านแม่ป้าไป
ไปเอาของอยู่หัน
ไปเอาของอยู่หัน
แต่ว่าไปเอาหยังบ่ฮู้
ไปเอายังโมโห แต่เมื่อนั้นเพิ่นว่าไปหานางออมไปว่าซั่น
ครับ
เมื่อนั้น
อืม เสียงฝนก็ได้จะสิได้ยินบ่เนาะ โอ้ฝนสภาพดินฟ้าอากาศนะครับแนวหามบ่ได้เนาะจังใดก็ค่อยๆฟังเอาเด้อครับผม
<laughs> ไอ้ใส่หลอดเต็มที่นี่นี่
เออ สามฝัน
<laughs> สามฝัน
เอาเดี๋ยวครับบัดนี้ฝันสุดท้ายนี่จบไปครับนี่
กะกินกันไปกะม่วนกันไปล่ะ
เราตกลงสุดท้ายแล้วเพิ่นเอาหยังให้ป้า
บ่ทันเอาหยังให้
บ่ทันได้หยังเลยแต่กินข้าว
ได้กินข้าว
อืม บ้านเลขที่121โอ้ยมันสิบ่มาแล้วบ่ซั่น1221นี่นะคือมักจักหน่อยอยู่ดิบ่มักหลายดอกยามันบ่ออก
121 มันสิออกตัวเก่าอยู่บ่ ฮะ ออกอยู่บ่ตัวเก่านี่ฮะ
โอ้ยมันบ่เลือกดิครับลูกใดตกลงมาเขาเปิดออกมาแม่นโลดดิ
เฮาก็คิดอยู่ดิว่ามัน
อืม
คิดว่าเพราะว่าอย่างที่เฮาเลยชวนหมู่แม่ว่า สิพาไปหาลูกชายน่ะ
ครับ
บ้านเขาเลข ประจำลูกชายกับ12แม่นบ่
ครับ
12 17มันอยู่เท่านี้
ครับ
กับ 11หั่น
บัดนี้ ครับ บานี่ สรุปสุดท้าย สิจับตัวเลขไปครับมันป้าสิจับไปคิดว่า
จับอยู่สิจับ49กับ12นี่ล่ะ
49กับ12 แต่ว่าตำรวจมาจับพระกับจับป้าเด้
จับ บอ จับอยู่แต่ว่าเฮาว่าฝันตำรวจยามใดนี่ก็คือโชคดี
อ๋อ นั่นเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็น
แม่น
นิมิตมาบอกว่าจะได้โชค
คันเฮาฝันว่าตำรวจจับเจ้าของน่ะ
ครับ
ก็คือ สิมีแนวใดโลดนะ
เอาก็ได้เดงวดวันนึงนี่เต็มได้จักแสนก่อน
เอาการ กำลังนั่นเนาะกำลังแรกได้แล้วเนาะว่าฝันต่อสิบ่ได้อีกอยู่บ่
ฮะ จะปั่นมูน้ำได้ไหมล่ะเนาะ
เอางวดที่มานี่ล่ะเอาคักๆโลด
เอาเดี๋ยวจับตัวเลขเนาะ
จ้า
ครับ ป้าจับตัวไหนแน่ครับ
สิจับ49 94
4994
แม่น แล้วก็12 21
สามตัวจับป่ะครับ
จับ
สามตัวจับสามตัวจับอย่าง
กะ121อ่ะนะ
121สองตัวจับ21
อันเลขวิ่งน่ะ4กับ2
อ๋อ
เลขวิ่งมีเลขวิ่งมัน 4กับ2อืม
วิ่ง4 กับ 2 ครับ
อืม
มี12 21 49แล้วก็ตัวไหนอีกครับ
ก็เอากลับไปนำหามันนั่น
11จับอยู่บ่ครับ
จับไปเลย11นะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว3ฝันนะครับ
สามฝันค่ะ
ได้ครึ่งหน้ากระดาษนะ
อ่า อันนี้เขากลับซื่อๆดอก
ครับเขากลับซื้อดอกเลขว่าหลายตัวดอกครับผม
บอที่ว่าอัน คนมาห้อง220นะคะเนาะ มันมาออกตัวกลับนะป้าแต่ที่จริงมันกับตัวเดียวกันนะเนาะแม่นบ่
แมนครับแมน มันตัวเดียวกัน ให้02ก็อย่าลืม20ให้20ก็อย่าลืม02ตัวครับผมมันเป็นเรื่องปกติที่ ตับแตกกันมานักก็นักแล้วนะครับ ที่ว่าไม่กลับเนี่ยเพราะฉะนั้นจังไหนการระวังดีๆพิจารณาดีๆนะครับอย่าได้ประมาทครับผม มันบ่แม่นว่าเฮาสิได้มาง่ายๆที่ตัวเลข ที่มันถูกที่มันจะออกนะครับถ้าได้มาแล้วก็อย่า ให้มันพลาดเถาะอย่าให้มันเสียโอกาสเนาะ
แมน
เสียดาย
กลับเอาโลดกลับไปโลด
ครับเสียดาย นะครับกล้องไหลโตซูม ป้าจะขยับด้วยครับ เอาบาทนี่ นี่นะครับเนาะ ป้าดวงเฮงงวดวันที่16ตุลาคม2560นะครับเลขวิ่งป้าดวงเฮงนี่4กับ2นะครับงวดที่ผ่านมานี่
บ่เข้า
บ่เขาจักตัวเนาะ2ตัวบ่เขาหลุดหมดเนาะ
บ่เข้าจักโต หลุดหมด
นี่ละงวดนี่ละผมก็เพิ่งเห็นนี่ละที่ว่าหลุด
มันหลุดสองเทียแต่ผ่าเท่าหอใดมากน่ะ หลุดเลยบ่เข้าเลย
ว่าเป็นปีที่แล้วบ่ครับอันนั้น
จักปีอะไรแต่เฮาได้มากเนี่ยคือมันหลุดเทศสองเทีย
ปีนี้ท่านหลุดไป หลุด 2เทื่อมันบ่ครับหลุด 2เทื่อเนาะ4กับ2วิ่งนะครับแต่ว่าเลขความฝันนั่น3ตัวคือ121ซึ่งก็เป็นบ้านเลขที่
หลุดสองเทีย
เงื่อนหลังที่ยาบอกให้ป้าไปเอาของนั่นล่ะ นะครับฝันลักษณะเดียวกันครับ งวดที่ออก46เลยฝันคือกันเป๊ะเลยบอกให้ไปหัน
แม่น แม่น แม่น
นะครับ ก็คือบ้านเลขที่121นะครับจับ2ตัว1221แล้วก็ส่วน4994นี่คือฝันที่2ที่ว่าไก่น้อย4ตัวมาหยอก
แม่น
ไก่น้อย4ตัวไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อยอีหลีบ่ครับ
ไก่น้อยกับบ่น้อยๆอีหลีน้อยกำลังสิเป็นบ่าวนี่
อ๋อ น้อยกำลังสิเป็นบ่าวซ้ำนี่เลยบ่ครับซ้ำที่เห็นอยู่นี่ประมาณนี้เนาะ
เป็นบ่าวไปซ้ำนี่
ซ้ำนี่ก็สิว่าเปรียบสิเป็นบ่าวแล้ว
<laughs> เจ้าเป็นบ่าวไป <laughs> จำไปนี่ล่ะจำปีกำลังก้นกำลังโค้งโค้ง
<laughs> เนาะ ถ้างั้นก็เป็น9เนาะไม่เป็น1นะครับก็เป็น4994แล้วก็จับเลข11อีกตัวนึงกับ121นั่นก็จับออกมาอีกเป็น11เอาโอเคครับผมให้เอาไปพิจารณาก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะวันที่7นะครับ7
อ่า
8 9 10เหลืออีก8วัน
เหลืออีก8 ฝัน
9วันหนุน กว่าหวยจะออกเหลืออีก 8 9มื้อ
เออ เดี๋ยวหลายฝันอยู่
อย่าฝันไปอย่าฝันใหญ่ไปไกลนะครับจังไรไกลล่ะเดี๋ยวผมจะได้หา A3 นี่บัดนี้
เอาบ่อยากพลาดเนาะ ฝันในหลายแล้วก็ร่วมบอกตัวเออ
งวดวันหนึ่งนี่ฝันย่ำไปย่ำมาอยู่แต่เลข หลักๆคือศูนย์หาว
แม่น
เสียดายเนาะที่จริงมันจะออกศูนย์หามาจาก
อ่า บ่แน่แล้วเพราะว่าอีเขียวได้ปัวแล้วเด้นี่
<laughs> มันแปล อ๋อ รถ
ฟังตายยามไหนออกยามนั้น
โอ้ อ๋อแมนครับป้าดวงเฮงเอารถไปซ่อมแล้วเด้อครับบานี้
ไปเสริมสวยความเทั้งสอมเทั้งหยังนำ
ครับ ได้ซ่อมเมื่อไหร่ ออกเมื่อนั้น อาจจะมากวันนี้ก็ได้ทะเบียน3705
05ฝันได้ขี่เที่ยนึงเหรอเด้น่ะ เออขี่ไปตำรวจจับอยู่ในวัด
อ๋อ เอา เดี๋ยวจังไรกะ เราจะมีเน้นย้ำโค้งสุดท้ายอยู่ดอก
แม่น
ครับ จังไรกะไปพิจารณาเป็นก่อนเด้อครับผม อย่าเพิ่งลงทุนครับผมเอาไปฝันเมืองก่อน นะครับให้เป็นแนวทาง
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้ผู้ใดเพิ่นเสี่ยงเก่ง
เอาโอเคครับก็ชัดเจนแล้วมานี่ เอาคุยกันข้าวเดียวหนึ่งฮอด19 นาทีแล้วตัวนี้
เอามานั่นบ่
ครับผม
อ่า
<laughs> เอาโอเคครับผมมื้อนี้ก็